การใช้ชีวิตในคอนโดทุกวันนี้แค่ความสะดวกสบายไม่พอค่ะ จะดีมากใช่ไหมคะ ถ้าคอนโดของเรามี Facility แบบ Extra มาเติมเต็มไลฟ์สไตล์ชีวิตคนเมืองอย่างเราได้ด้วย ใช่แล้วค่ะ มิงกำลังพูดถึง TheLake at Metro Park สาทรคอนโดที่กำลังอินเทรนด์สุดๆ ในขณะนี้ เพราะมี Metro West Town Community Mall สุดชิคแห่งใหม่ล่าสุด และเป็นแห่งแรกบนถนนกัลปพฤกษ์ตั้งอยู่ด้านหน้าของโครงการเลยค่ะ Metro West Town เป็นแหล่งรวมร้านค้าร้านอาหารทันสมัย เริ่มเปิดให้บริการแล้วค่ะ ทั้ง McDonald's พร้อมบริการในแบบ Mini Drive Thru Jeffer Steak ความอร่อยที่หลากหลายของสเต็กชั้นดี และเมนูอื่นๆ และยังมี Max Value Supermarket ที่มีข้าวของให้จับจ่ายมากมาย ได้ตลอด 24 ชั่วโมง อยู่ที่นี่ทั้งอาหารขนมของใช้ไม่มีขาดค่ะ นอกจากจะมี Community Mall ด้านหน้าแล้ว ภายในโครงการเองก็มีสิ่งอำนวยความสุขครบ ทั้งคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ ร้านกาแฟ True Coffee ในรูปแบบ To Go และร้านสะดวกซื้อที่เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเช่นกันค่ะ ที่ The Lake มีห้องดีไซน์ทันสมัย รองรับทุกความต้องการที่แตกต่างค่ะ ด้วยการออกแบบที่เน้นความสวยงาม และฟังก์ชันที่ลงตัว มิงเชื่อว่าจะโดนใจคนที่กำลังมองหาคอนโดแน่ๆเลยค่ะ เดอะเลคอยู่ใกล้รถไฟฟ้า BTS สถานีวุฒากาศทำให้เดินทางได้อย่างคล่องตัว และมิงก็จะขึ้นรถไฟฟ้าไปยังไอคอนโดที่ที่เราจะได้พบกับ iLife ชีวิตสุด active ในอีกรูปแบบค่ะ มาถึงแล้วค่ะไอคอนโดสำหรับคนชอบคอนโดที่มีพื้นที่โล่งโปร่งไม่แออัด และที่สำคัญ Facility จัดเต็มสำหรับกิจกรรมวันพักผ่อนก็ต้องเป็นที่นี่เลยค่ะ ที่ไอคอนโดมีทั้ง iClub คลับเฮาส์พร้อมฟิตเนส อุปกรณ์เครื่องเล่นครบ ใครที่ชอบว่ายน้ำที่นี่ก็มีสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ มีสวนส่วนกลางให้คนที่ชอบวิ่งจ็อกกิ้งด้วย ที่นี่ยังเพิ่มสีสันให้ชีวิตคุณมากขึ้น ด้วยพื้นที่สันทนาการสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งในแบบของคนรุ่นใหม่ มีมุมสำหรับเทนนิสน็อกบอร์ดด้วยนะคะ ไฮโซมาก มาชมในส่วนของห้องพักกันค่ะ นี่เป็นห้องพักดีไซน์ใหม่ล่าสุด พร้อมเข้าอยู่เลย หลังจากที่เราใช้พลังงานกันมาเต็มที่ทั้งวันแล้วนะคะ ได้กลับมาในห้องที่ออกแบบตกแต่งน่าอยู่แบบนี้ มิงรับรองหายเหนื่อยเลยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือคอนโดที่คุณสามารถใช้ชีวิตในแบบคนเมืองได้อย่างมีสไตล์ ที่มีให้เลือกทั้งหมดถึง 7 ทำเลด้วยกันค่ะ